สวัสดีค่ะ เช้านี้แนนก็ยังคงอยู่ที่หัวหินนะคะ ตื่นหกโมงออกจากที่พักเจ็ดโมงค่ะ เจ้าบ้านเอามา drop ไว้ที่อ่าตลาดฉัตรไชยค่ะ เขาเป็นตลาดสดนะคะ ขายทั้งของกินของฝากอาหารทะเลค่ะ เป็นตลาดที่มาหัวหินเมื่อไหร่แนนก็ต้องได้แวะมาค่ะทุกคนชอบมากๆเลยการที่ได้เดินตลาดค่ะ แนนเข้ามาที่ลงคงไม่ใช่หน้าตลาดค่ะ จะเป็นซอยเข้ามาเดินเล็กๆ ก็จะมีผักผลไม้แล้วก็อาหารอีสานค่ะ ไว้ปรุงไข่มดแดงคือถ้ามีครัวนะคะ ทุกคนซื้อแล้วเนี่ย เดินเข้ามาเรื่อยๆเลี้ยวขวาจะเป็นของสดค่ะทุกคนเราจะเดินผ่านอาหารทะเลก่อนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเดินเข้ามาทางไหนด้วยค่ะ แต่ทางไหนก็เจอค่ะทุกคนตรงนี้เขาจะอยู่น่าจะตรงเป็นศูนย์กลางค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นเมืองติดทะเลนะคะ อาหารก็เลยดูสิสดมากๆเลย ขนาดไม่ติดเนาะในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็ยังอาหารสดมากในตลาดเดินเข้ามาในตัวเมนตลาดเลยค่ะ ย่านนี้เขาจะขายเป็นพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ค่ะ ตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะที่นี่ ที่เห็นเยอะๆแล้วก็เป็นแผงยาวที่สุดก็จะเป็นอาหารทะเลสดๆอย่างนี้เลยค่ะ อยากได้แบบไหนก็สั่งได้เลยนะคะปลาหมึกก็แกะตาให้ด้วยค่ะ ปลาก็สับให้ค่ะ หรือว่าจะแล่หนังเอาแต่เนื้อก็ได้เลยหอยก็เช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าเสร็จสรรพพร้อมปรุงเลยค่ะ ตอนนี้แนนเดินมาถึงโซนอาหารทะเลแห้งแล้วค่ะ
ซื้อปลาหมึก
หรือว่าย่านของฝากค่ะทุกคนก็ไม่น้อยหน้าแผงอาหารทะเลสดเลยค่ะ
ตรงไหนคะ
สั้นกว่านิดนึง พอออกมาด้านนอกโดยรอบของตลาดนะคะ ก็จะเหมือนตลาดทั่วไปค่ะ
ย่าง
ทางนี้ก็จะเป็นพวกของกินหมูย่างไก่ย่างกล้วยแล้วก็ขนมค่ะ มาดูขนมกุยช่ายร้านนี้ค่ะทุกคนหอมหอมมาแต่ไกลเลยค่ะ เปิดเพลงรุ่นคุณพ่อด้วยนะคะ เพลงเพราะด้วยทำเป็นชิ้นบางๆทอดกรอบๆนะคะ
เขา
น่าอร่อยมากเลย อีกร้านต่อไปค่ะทุกคนที่อลังมากๆเช่นกันก็คือหมูปิ้งค่ะ วันนี้ตั้งแต่เช้ามาเขาบอกว่าย่างไปแล้ว ยี่สิบ กิโลค่ะ อาหารที่นี่น่าอร่อยทุกร้านเลยค่ะทุกคน
เขา
เป็นตลาดที่เดินเพลินมากๆเลยค่ะ เจอขนุนก็อดใจไม่ได้อีกแล้วค่ะ ได้ไปหนึ่งกล่อง ยี่สิบ บาท ร้านนี้คุณแม่เขาขายสะเดาน้ำปลาหวาน จริงๆเขาต้องทานคู่กับปลาดุกย่างเนาะ แต่ไม่มีนะคะ ไปหาปลาดุกย่างทานเองค่ะ ร้านนี้คือที่สุดค่ะ ดูท่าทางจะอร่อยมากๆ ขนมครกหน้าจุกๆอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แนนจะพาไปทานข้าวค่ะ ข้าวเช้าที่สี่แยกเจ๊เปี๊ยะค่ะ อาหารเยอะมากเลยค่ะร้านนั้น